รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม
พี่นพคะ นี่ก็ใกล้สิ้นปีแล้วนะคะ เวลาผ่านไปไวมาก
ใช่แล้วครับน้องบิวครับและที่สำคัญเลยนะครับวันสิ่งแวดล้อมไทยกำลังจะเวียนมาถึงอีกครั้งหนึ่งในต้นเดือนธันวาคมนี้ด้วยครับ
เอ๊ะ เรามีวันสิ่งแวดล้อมไทยด้วยเหรอคะ หนูเคยได้ยินแต่วันสิ่งแวดล้อมโลก
มีสิครับน้องบิวครับวันสิ่งแวดล้อมไทยของเราก็คือวันที่ 4 ธันวาคมของทุกปีครับแต่น้องบิวกำลังสงสัยใช่ไหมครับว่าวันสิ่งแวดล้อมไทยของเราเนี่ยมีความเป็นมาอย่างไรครับ
ใช่ค่ะพี่นพพี่นพช่วยเล่าให้หนูฟังหน่อยได้ไหมคะว่าวันสิ่งแวดล้อมไทยเนี่ยมีความเป็นมายังไง
วันสิ่งแวดล้อมไทยของเรานะครับน้องบิวมีจุดเริ่มต้นมาจากพระราชดำรัสขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราเนี่ยนะครับน้องบิวทรงมีพระราชดำรัสพระราชทานแก่คณะบุคคลต่างๆที่เข้าเฝ้าถวายพระพรเนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาเมื่อวันที่ 4 ธันวาคม พุทธศักราช 2532 ครับโดยตรัสถึงสถานการณ์สิ่งแวดล้อมที่มีความรุนแรงขึ้นทั้งในระดับโลกและในประเทศไทยของเราครับพระองค์ทรงมีความห่วงใยต่อปัญหาสิ่งแวดล้อมที่ชาวไทยกำลังประสบอยู่ครับน้องบิวพร้อมทั้งมีพระราชดำรัสให้ทุกฝ่ายร่วมมือกันแก้ไขปัญหาทางด้านของสิ่งแวดล้อมอย่างจริงจังด้วยความสุขุมรอบคอบโดยให้ถือเป็นหน้าที่ของทุกคนที่จะต้องปฏิบัติมิใช่เพียงเพื่อประเทศไทยของเราเท่านั้นนะครับหากเพื่อความอยู่รอดปลอดภัยของโลกเราอีกด้วยครับจากพระราชดำรัสในครั้งนั้นนะครับน้องบิวส่งผลให้เกิดความตระหนักและความเคลื่อนไหวในการดำเนินงานด้านสิ่งแวดล้อมของหลายฝ่ายครับไม่ว่าจะเป็นภาครัฐบาลและภาคเอกชนครับ
แล้วเราก็ยึดถือเอาวันที่ 4 ธันวาคมของทุกปีเป็นวันสิ่งแวดล้อมไทยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับน้องบิวมีมติคณะรัฐมนตรีประกาศให้วันที่ 4 ธันวาคมของทุกปีเป็นวันสิ่งแวดล้อมไทยมีมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2534 ครับนั่นถือได้ว่าเป็นนิมิตหมายอันดีที่ทำให้พวกเรานะครับคนไทยทุกคนได้ร่วมมือร่วมใจกันในการดูแลและอนุรักษ์ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมครับ
ก็ดีนะคะ เพราะถือว่าวันสิ่งแวดล้อมไทยก็เป็นสัญลักษณ์ที่จะกระตุ้นเตือนให้ทุกคนหันมาใส่ใจสิ่งแวดล้อม
ถูกต้องเลยครับน้องบิวครับโดยเฉพาะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยตรงอย่างกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมเขาได้มีการคิดและออกแบบกลยุทธ์ในการฟื้นฟูและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอย่างเต็มที่ด้วยนะครับ
เขาใช้กลยุทธ์อะไรคะพี่นพ
สำหรับปีนี้นะครับน้องบิวกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมได้เชิญชวนคนไทยทุกคนนะครับร่วมทำเมืองไทยให้เขียวสดใสเพื่อเป็นการถวายแด่องค์พ่อหลวงของเราครับโดยได้กำหนดเป้าหมายด้านสิ่งแวดล้อมไว้ 5 เป้าหมายด้วยกันนั่นคือ 1. ทำเมืองให้เป็นเมืองสวยน้ำใสไร้มลพิษ 2. สร้างสังคมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม 3. เมืองคาร์บอนต่ำ 4. เศรษฐกิจสีเขียวและ 5. สร้างวัฒนธรรมใหม่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมครับ
เป็นโจทย์ที่ค่อนข้างยากเหมือนกันนะคะ ยิ่งสำหรับเมืองใหญ่แล้วเนี่ยยิ่งยากเข้าไปใหญ่
ใช่แล้วครับน้องบิวครับคนทำงานเขาเข้าใจกันดีนะครับว่านี่คือโจทย์ที่ค่อนข้างยากพวกเขาเลยได้คิดและออกแบบวิธีการที่จะไปถึงเป้าหมายทั้ง5ครับโดยแบ่งออกเป็นยุทธการต่างๆถึง8ยุทธการด้วยกันครับ
8 ยุทธการที่พี่นพว่ามาเมื่อสักครู่มีอะไรบ้างคะ
อย่างแรกเลยนะครับน้องบิวครับเริ่มจากจุดที่เป็นศูนย์ควบคุมและบังคับการของหน่วยงานหรือองค์กรต่างๆก่อนเลยครับนั่นก็คือการใช้ยุทธการนโยบายมุ่งสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนโดยรณรงค์ให้ทุกองค์กรนั้นมีการกำหนดนโยบายการบริหารจัดการที่มีธรรมาภิบาลและตระหนักถึงการพัฒนาอย่างยั่งยืนครับ
เรียกว่าต้องเข้าไปให้ถึงหัวใจของการปฏิบัติงานของแต่ละหน่วยงานเลยนะคะเนี่ย
ถูกต้องแล้วครับน้องบิว
แล้วนอกจากยุทธการนโยบายมุ่งสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนแล้วเนี่ยมีอะไรอีกบ้างคะ
มีครับน้องบิวครับยุทธการที่2นะครับก็คือการเปลี่ยนมุมมองปรับแนวคิดเพื่อชีวิตคนรุ่นต่อไปครับยุทธการนี้จะให้ความสำคัญในการปรับเปลี่ยนแนวคิดและทัศนคติของผู้คนในสังคมครับโดยคาดหวังให้คนไทยหันมาใส่ใจเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ
ใช่ค่ะ ในบ้านเราผู้คนบางส่วนยังไม่ใส่ใจในสิ่งแวดล้อมเท่าไหร่ ไม่เหมือนในบางประเทศที่คุณพ่อเคยไปมา
ใช่แล้วครับน้องบิวครับคนในต่างประเทศนะครับเขาค่อนข้างที่จะเข้าใจในเรื่องของสิ่งแวดล้อมว่ามันมีผลต่อการดำเนินชีวิตของพวกเขาครับก็เลยใส่ใจกันเป็นพิเศษอย่างที่ประเทศเยอรมนีคุณพ่อได้เล่าให้น้องฟังนะครับว่าแม้แต่กระทั่งกลุ่มวัยรุ่นในบ้านเขานะครับก็ยังรู้จักรักสิ่งแวดล้อมครับสังเกตได้จากกิจกรรมที่พวกเขาทำกันครับในวันหยุดที่ต้องการไปท่องเที่ยวตามที่ต่างๆพวกเขาก็จะเลือกใช้วิธีการปั่นจักรยานไปตามสถานที่ต่างๆครับแทนการใช้ยานพาหนะประเภทอื่นๆซึ่งมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมครับ นอกเหนือจากกลุ่มวัยรุ่นแล้วนะครับน้องบิวครับผู้คนส่วนใหญ่เวลาจะเดินทางไปไหนมาไหนในระยะทางที่ไม่ไกลจนเกินไปพวกเขาก็จะใช้จักรยานกันครับ
เหมือนในประเทศเนเธอร์แลนด์และอังกฤษเลยนะคะที่นั่นน่ะคนใช้จักรยานกันเยอะเลย
ความนิยมในการปั่นจักรยาน ของผู้คนในทวีปยุโรปนี่นะครับอยากจะเรียนว่า เหมือนกับเป็นการยิงปืนนัดเดียวนี่นกตกลงมาทั้งฝูงนะ อย่างแรกเลยก็คือว่าได้ออกกำลังกายครับอย่างสองนี่นะครับ การเดินทางด้วยจักรยานนะก็เป็นการเดินทางด้วยค่าใช้จ่ายที่ราคาถูกมากนะครับ แล้วอย่างที่สามก็คือว่าเป็นการลดภาวะโลกร้อนนะ เราจะเห็นว่าแบบจักรยานนี่นะ เป็นการใช้แบบพลังงานของตัวเองนะ แล้วก็ เป็นการใช้พลังงานที่แบบบริสุทธิ์มากนะครับ ไม่มีก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์เนี่ยนะครับถ่ายเทออกมาสะสมให้เกิดภาวะแบบโลกร้อนเนี่ยนะครับ ดังนั้นเนี่ยในทวีปยุโรปไม่ว่าท่านจะไปในเยอรมนี ไปในแบบเนเธอร์แลนด์หรือว่าในขณะนี้เนี่ยผมอยู่ที่ประเทศแบบอังกฤษนี่นะครับอยู่ตรงแถวเมืองแบบเชลซีเนี่ยนะฮะชันชานกรุงแบบลอนดอนนี่นะครับก็จะเห็นว่า ก็จะมี ธนาคารนี่นะครับให้เช่าในลักษณะนี้เนี่ย ในบริเวณนี้เนี่ยครับเมื่อปีที่ผ่านมานี่ยังไม่มีนะครับเพราะว่าเป็นสถานที่ใกล้กับโรงแรมที่ผมพักนะแล้วก็ผมเดินผ่านถนนสายนี้บ่อยนะครับแต่ว่าปีนี้เนี่ยนะครับมีแล้วเนี่ยนะเราจะเห็นว่าความนิยมในการ เดินทางด้วยออกกำลังกายด้วยลดภาวะโลกร้อนด้วยเนี่ยนะครับกำลังเกิดขึ้นครับ ในประเทศอังกฤษ
น้องบิวครับทัศนคติถือได้ว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยเพราะว่าเป็นตัวกำหนดพฤติกรรมของมนุษย์เราครับ
ถ้าเราปลูกฝังคนในสังคมให้มีทัศนคติว่าสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ พวกเขาก็จะร่วมด้วยช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมใช่ไหมคะ
ถูกต้องแล้วครับน้องบิวแล้วสิ่งแวดล้อมที่ดีมีคุณภาพก็จะถูกส่งต่อไปยังคนรุ่นลูกรุ่นหลานของเราต่อไปในอนาคตครับ
นี่แค่ยุทธการที่2เองนะคะ ยังเข้มข้นขนาดนี้ แล้วยุทธการที่3คืออะไรคะ
ที่จริงแล้วนะครับน้องบิวยุทธการที่3สืบเนื่องมาจากยุทธการที่2นะครับซึ่งก็คือการกินอยู่รู้คิดเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมครับอย่างที่บอกนะครับว่าการมีทัศนคติที่เห็นความสำคัญของสิ่งแวดล้อมนั้นนำมาซึ่งการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตของคนเราครับโดยการกินอยู่รู้คิดเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมคือการตระหนักว่าทุกกิจกรรมที่เรากระทำในชีวิตประจำวันของเรานั้นมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมไม่มากก็น้อยครับน้องบิวจึงต้องคิดไตร่ตรองอย่างรอบคอบซะก่อนว่าจะทำอะไรและปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้เป็นนิสัยเช่นลดการใช้ถุงพลาสติกและหันมาใช้ถุงผ้าแทนปิดสวิตช์เครื่องใช้ไฟฟ้าและถอดปลั๊กทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานครับ
ยุทธการที่ 2 และ 3 เป็นสิ่งที่ทุกคนควรจะปรับเปลี่ยนตัวเอง เพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับน้องบิวครับมาถึงยุทธการที่ 4 แล้วนะครับยุทธการที่ 4 ก็จะเป็นเรื่องขององค์กรต่างๆครับยุทธการที่ 4 ก็คือเรื่องของสำนักงานสีเขียวครับ
แล้วสำนักงานสีเขียวเนี่ยต้องมีความพิเศษยังไงบ้างคะ
หลักๆเลยนะครับน้องบิวกิจกรรมที่เรากระทำทุกสิ่งทุกอย่างนะครับในสำนักงานของเราจะต้องคำนึงถึงผลกระทบที่มีต่อสิ่งแวดล้อมด้วยครับ
ต้องทำยังไงบ้างคะพี่น็อป
มีหลายวิธีเลยนะครับน้องบิวอย่างแรกเลยเนี่ยเริ่มที่ปรับสภาพแวดล้อมของสำนักงานก่อนครับโดยการออกแบบให้มีช่องแสงธรรมชาติผ่านเข้ามาในสำนักงานเพื่อลดการใช้ไฟฟ้าการติดตั้งฉนวนกั้นความร้อนและการเลือกใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าแบบประหยัดไฟครับ และนอกจากนี้นะครับน้องบิวสำนักงานสีเขียวยังให้ความสำคัญกับการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าด้วยนะครับ เราจะเน้นการ reuse คือการนำทรัพยากรกลับมาใช้ซ้ำๆจนกว่าจะใช้ไม่ได้อีกแล้วเช่นการนำกระดาษมาใช้2หน้าหรือการนำซองหรือถุงมาใช้ซ้ำครับซึ่งการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่านี้นะครับทำได้อีกหลายวิธีเลยทีเดียวครับเช่นการประหยัดไฟและน้ำเพื่อลดพลังงานครับการซ่อมแซมสิ่งของที่เสียหายให้สามารถกลับมาใช้งานได้ใหม่แทนการซื้ออุปกรณ์ชิ้นใหม่ครับนอกจากนี้นะครับน้องบิวสำนักงานสีเขียวจะต้องมีแนวคิดที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอีกด้วยโดยการปฏิเสธการใช้วัสดุที่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมในสำนักงานด้วยครับ
ผ่านไปแล้ว 4 ยุทธการ แล้วยุทธการที่ 5 คืออะไรคะพี่น็อป
ยุทธการที่ 5 นะครับน้องบิวเป็นเรื่องของการผลิตที่ห่วงใยสิ่งแวดล้อมครับซึ่งผู้ผลิตสินค้าและผลิตภัณฑ์ต่างๆที่จะนำมาขายในตลาดจะต้องให้ความสนใจและใส่ใจกระบวนการผลิตว่าทุกขั้นตอนนั้นจะไม่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมครับเช่นถ้าผลิตสินค้าทางการเกษตรก็ต้องไม่ใช้สารเคมีหรือว่ายาฆ่าแมลงครับ
ตอนนี้ในเมืองไทยของเราก็เริ่มมีผู้ผลิตแบบนี้เพิ่มมากขึ้นแล้วนะคะ
ใช่แล้วครับน้องบิวครับอย่างที่บริษัท Global Food จำกัดในจังหวัดสุพรรณบุรีก็เป็นตัวอย่างที่ดีของการผลิตที่ห่วงใยสิ่งแวดล้อมที่คุณพ่อของเราได้ไปเห็นมาครับเขาปลูกพืชผักต่างๆที่จะนำมาใช้เป็นวัตถุดิบของสินค้าเองควบคุมทุกกระบวนการอย่างดีไม่ให้ใช้สารเคมีซึ่งมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของผู้บริโภคครับ นอกจากนี้นะครับน้องบิวยังมีการออกแบบให้โรงงานสามารถลดปริมาณขยะและนำทรัพยากรมาใช้ได้อย่างคุ้มค่าอีกด้วยครับ
เขาทำยังไงเหรอคะพี่นพ
ที่นี่นะครับน้องบิวเขาจะนำขยะเนี่ยไปทำเป็นปุ๋ยหมักและแก๊สชีวภาพครับซึ่งสิ่งเหล่านี้เองสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในเรื่องของกระบวนการผลิตอาหารและปลูกพืชผักต่างๆของบริษัทได้อีกด้วยนะครับ
เป็นวิธีคิดที่ดีนะคะ ใช้ทรัพยากรได้อย่างคุ้มค่าและประหยัดเงินได้ด้วย
นี่แค่ยุทธการที่ 5 เองนะครับน้องบิวตอนนี้เรามีผู้ผลิตสีเขียวมีผู้บริโภคหัวใจสีเขียวอีกอย่างหนึ่งก็คือผู้ให้บริการสีเขียวครับ
คือการบริการที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมถูกไหมคะ
ถูกต้องเลยครับน้องบิวครับยุทธการที่ 6 ก็คือบริการอย่างไทยใส่ใจสิ่งแวดล้อมครับยุทธการนี้ก็คือการส่งเสริมให้ผู้ประกอบการหันมาใส่ใจกับรายละเอียดต่างๆที่อาจมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมครับเช่นการเลือกก่อสร้างอาคารในบริเวณที่ไม่ทำลายธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมการออกแบบระบบกำจัดขยะและระบบบำบัดน้ำเสียที่มีประสิทธิภาพรวมไปถึงการเลือกใช้วัตถุดิบปลอดสารพิษในการปรุงอาหารอีกด้วยนะครับ
หนูจำได้ว่ามีรีสอร์ทแบบนี้อยู่ที่จังหวัดตราดนะคะ ชื่อเดอะสปาเกาะช้างรีสอร์ทค่ะ
ใช่เลยครับน้องบิวครับรีสอร์ทที่นั่นนะครับเขาทำรีสอร์ทให้กลมกลืนกับธรรมชาติอย่างมากๆเลยรวมไปถึงการบริการต่างๆที่ใส่ใจในเรื่องของสิ่งแวดล้อมครับอย่างพืชผักที่นำมาปรุงอาหารให้ลูกค้ารับประทานกันก็เป็นพืชผักที่ปลอดสารพิษและที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือกิจกรรมที่รีสอร์ทจัดไว้เพื่อบริการลูกค้าอย่างการสอนนั่งสมาธิและการสอนโยคะก็เป็นกิจกรรมที่ไม่รบกวนธรรมชาติแต่อย่างใดเลยทีเดียวครับ
ถ้ามีการบริการที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเยอะๆก็ดีนะสิคะ ผู้บริโภคจะได้มีทางเลือก
ถูกต้องเลยครับน้องบิวครับแต่ตัวผู้บริโภคเองจะต้องมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ด้วยนะครับอย่างเช่นยุทธการนี้นะครับเป็นยุทธการที่พวกเราทุกคนสามารถที่จะร่วมกันทำได้นั่นก็คือเดินทางสบายๆประหยัดพลังงานครับ
คือการเดินทางที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับน้องบิวครับซึ่งสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้นั้นนะครับเมืองแต่ละเมืองจะต้องมีระบบการจัดการเรื่องการขนส่งที่ดีสะดวกและมีประสิทธิภาพครับโดยจะต้องเน้นในเรื่องของการเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมลดการใช้พลังงานเชื้อเพลิงจากฟอสซิลแต่คนทั่วไปอย่างเราๆนะครับก็สามารถช่วยได้เช่นเดียวกันครับน้องบิวโดยเลือกใช้บริการขนส่งมวลชนอย่างรถไฟฟ้าครับ
นึกถึงในต่างประเทศนะคะ ที่ผู้คนส่วนใหญ่เนี่ยนิยมเดินทางด้วยรถไฟฟ้า
พี่นกก็คิดเช่นเดียวกับน้องบิวนะครับเพราะว่าผู้คนส่วนใหญ่ในทวีปยุโรปเวลาพวกเขาจะเดินทางไปไหนมาไหนก็ตามนะครับจะใช้บริการขนส่งมวลชนที่ใช้พลังงานไฟฟ้าเป็นหลักนะครับเพราะสิ่งเหล่านี้จะทำให้พวกเขาประหยัดพลังงานปลอดภัยรวดเร็วและที่สำคัญเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมครับ
ที่น่าสังเกตอีกอย่างหนึ่งคือในต่างประเทศแม้จะเป็นเมืองใหญ่ที่มีผู้คนพลุกพล่านแต่ก็มีพื้นที่สีเขียวให้คนพักผ่อนเยอะแยะไปหมดเลยนะคะพี่น็อป
ใช่แล้วครับน้องบิวอย่างในประเทศลักเซมเบิร์กที่คุณพ่อของเราได้เดินทางไปมานะครับที่นี่มีพื้นที่สีเขียวเยอะมากๆเลยครับทำให้บ้านเมืองของพวกเขานะครับมีอากาศที่ดีผู้คนมีที่พักผ่อนหย่อนใจและมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงครับและนี่ก็คือยุทธการที่8ยุทธการสุดท้ายที่พี่น็อปกำลังจะพูดถึงครับนั่นก็คือการสร้างป่าในเมืองให้ในเมืองมีพื้นที่สีเขียวที่เพียงพอเพื่อสร้างสิ่งแวดล้อมในเมืองให้มีคุณภาพอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานครับ
นี่ครบทั้ง8ยุทธการแล้วเหรอคะพี่น็อปหนูฟังเพลินเลย
ครบแล้วสิครับน้องบิวครับอย่ามัวแต่ฟังเพลินครับพวกเราทุกคนต้องร่วมด้วยช่วยกันทำให้8ยุทธการนี้สำเร็จให้ได้ครับ
ถ้าทุกคนช่วยกันทำได้ตามนี้ประเทศของเราก็จะกลายเป็นเมืองไทยสีเขียวสดใสได้ไม่ยากเลยนะคะ
ใช่เลยครับน้องบิวครับเพียงแค่พวกเรากินอยู่รู้คิดเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเท่านี้เองก็จะทำให้ประเทศไทยของเราน่าอยู่ยิ่งขึ้นครับ
คำถามร่วมสนุกกับทางรายการถามว่า วันสิ่งแวดล้อมไทยตรงกับวันที่เท่าไหร่ ข้อ 1 วันที่ 3 ธันวาคม หรือข้อ 2 วันที่ 4 ธันวาคม ถ้าทราบคำตอบแล้ว เขียนคำตอบและชื่อที่อยู่ของท่าน ส่งมาตามที่อยู่บนหน้าจอนี้ หรือที่ทางอีเมล world_beyond@hotmail.com ผู้โชคดี 5 ท่านแรกจะได้รับของที่ระลึกจากทางรายการ และนี่คือรายชื่อผู้โชคดี 5 ท่านที่ได้รับของที่ระลึกจากทางรายการจากตอนที่แล้ว